ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส่งค่อยเปียกส่งค่อยเปียกส่งค่อยเปียกให้เสื้อค่อยเปียกเสื้อค่อยเปียกเสื้อค่อยเปียกถ้าเป็นภาษาจีนฝนเทลงมาแล้วก็จะร้องว่า下倾盆雨下大雨下大雨让天积水天积水天积水我护士我护士我护士让我闪失我闪失我闪失星期四ค่ะสวัสดีพฤหัสบดีค่ะวันนี้ก็มากับเพลงที่ชื่อว่าฝนเทลงมาฝนเทลงมาภาษาจีนเมื่อกี้นี้ที่ พูดว่า下倾盆雨ค่ะ แล้วเขียนยังไง下倾盆雨อย่างนี้เลย S I A เสียงสี่อ่านว่าเซี่ยชิงเผิน Q I N G เสียงหนึ่ง P E N เสียงสอง อ่านว่าชิงเผินแล้วก็หวีก็ Y U เสียงสามอ่านว่าหวี คำว่าเซี่ยคือ ลงชิงเผินก็คือเหมือนกับว่า มีน้ำมาลองเต็มขันเต็ม กะละมังอะไรเงี้ยนะแล้วก็ตัวหวีเนี่ยก็คือฝน เขาก็จะแปลรวมกันในดิกว่าฝนเทลงมาเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยตรงตัวเท่าไหร่นะแต่มันก็เป็นอย่างนี้ในตามดิกจริงๆนะ下倾盆雨เสร็จแล้วก็ ในเนื้อเพลงก็ร้องว่าฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา下倾盆雨下大雨下大雨ก็เหมือนเดิมคุณยินเขียนว่า S I A เสียงสี่เซี่ย ชิงเผิน Q I N G เสียงหนึ่ง P E N เสียงสองชิงเผิน V Y U เสียงสาม下倾盆雨下大雨下大雨 S I A เสียงสี่ D A เสียงสี่ Y U เสียงสาม下大雨ให้หน้าตูหงหน้าตูหงหน้าตูหง ยั่งเถียนจีสุยเถียนจีสุยเถียนจีสุย ย่างก็คือแปลว่าให้ ย่าง A R เขียนพินอินว่า R A N G เสียงสี่ย่าง เถียนคือนา T I A N เสียงสองเถียนแปลว่านาชีสุย J I เสียงหนึ่ง H H U I เสียงสามชีสุย ก็คือ คำว่าเถียนแปลว่านาชีสุยก็แปลว่าน้ำขังอะไรเงี้ยน้ำขังในนาเนาะอืม ให้หน้าตูหงใช่ไหมหน้าตูหงในตามที่ไปเปิดคำแปลมาเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนมันน้ำมันขังในนาแบบเนี้ยก็เลยใช้ภาษาจีนที่พูดว่าย่างเถียนจีสุยเถียนจีสุยเถียนจีสุย เสร็จแล้ว แล้วเขาร้องว่า ให้ส่งคอยเปียส่งคอยเปียส่งคอยเปีย ส่งก็คือกางเกงใช่ไหมคะ กางเกงก็ภาษาจีนเรียกว่าคู่ K U เสียงสี่ อ่านว่าคู่ แล้วคำว่าข่อยก็คือฉันใช่ไหมข่อยก็ภาษาจีนก็คืออัว W O เสียงสาม คำว่าเปียกก็คือ ชื่อ เขียนพินอินว่า H H I เสียงหนึ่งแต่เวลาเราพูดเราร้องแล้วก็เขียนว่า ย่างวัวคู่ชื่อวัวคู่ชื่อวัวคู่ชื่อย่างวัวคู่ชื่อวัวคู่ชื่อวัวคู่ชื่อ ให้กางเกงฉันเปียกเงี้ย ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก คู่คือกางเกง คือตัวที่เรียกว่าส่งอะนะ ข่อยก็คืออัว ซือก็คือเปียก อืม อ่ะ ทีนี้มาต่อที่ ให้เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อก็คือซัน H H A N เสียงหนึ่ง อ่านว่าซัน แล้วก็เปียกก็เหมือนเดิม ซือ เขียนพินว่า S H I เสียงหนึ่ง แล้วก็คำว่าข่อยเนี่ยก็เรียกว่าอัวใช่ไหม W O เสียงสาม อืม ก็เลยพูดรวมกันว่าย่างอัวซันซืออัวซันซืออัวซันซือย่างอัวซันซืออัวซันซืออัวซันซือ อืม จบแล้วค่ะสำหรับเพลงฝนเทลงมาแล้วมาร้องกันใหม่นะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา เสียชิงเพิ่นวีเสตาวีเสตาวี ให้เทียนให้หน้าตูหงหน้าตูหงหน้าตูหง让天积水天积水天积水ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก让我护士我护士我护士ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก让我山湿我山湿我山湿จบแล้วค่ะสำหรับเพลงเทลงมาฝนเทลงมาในวันนี้จบแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมและฟังและหวังว่าทุกคนหลายๆหลายๆคนจะได้รับคำศัพท์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้สาระน่ารู้เพิ่มขึ้นและก็ได้เพลิดเพลินกับเพลงนี้ด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมและฟังค่ะนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ